สวัสดีชาวราศีเมษนะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยสำหรับคลิปเดือนมกราที่ผ่านมาอาจจะด้วยผิดพลาดทางเทคนิคแล้วก็ความไม่สะดวกของสถานที่นะหลายๆอย่างก็อาจจะทำให้คลิปเนี่ยไม่ค่อยชัดเจนอะไรใดๆสักเท่าไหร่ก็ต้องขอกราบอภัยชาวราศีเมษมาณที่นี้ด้วยเนาะก็ไม่เป็นไรเรามาเริ่มต้นกันใหม่กับคลิปของเดือนกุมภาพันธ์คนราศีเมษก็ดีลัคนาเมษก็ดีสามารถรับชมรับฟังคลิปนี้ได้ประกอบการตัดสินใจลึกๆแล้วคนราศีเมษนะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเรื่องไสยศาสตร์คนที่ไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ก็ไม่เชื่อเลยไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อแล้วก็ไม่เชื่อแต่บางคนที่เชื่อหรือพิสูจน์แล้วได้เห็นกับตัวเองแล้วก็จะเชื่อหรือบางคนถึงขั้นงมงายเพราะคนราศีเมษเป็นคนที่ต้องทำอะไรต้องให้เห็นจริงๆต้องให้รู้จริงๆต้องพิสูจน์ให้เห็นกับตัวเองก่อนถึงจะเชื่อนะเรื่องแบบนี้อ่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ไม่ลองก็ไม่รู้นะทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับชาวราศีเมษอ่ะความสำเร็จอ่ะเกิดจากศรัทธานะคนราศีเมษเนี่ยเป็นราศีแรกเป็นราศีเริ่มต้นของทุกๆราศีในสิบสองราศีเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีจุดยืนชัดเจนแต่บางครั้งก็เป็นคนที่ไม่มีตรงกลางสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ต้องบอกชาวราศีเมษสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ก็คืออย่าลุ่มหลงมัวเมากับอะไรบางอย่างมากเกินไปอะไรสีเทาๆอะไรที่มันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอะไรที่มันลับลวงพรางลับๆล่อๆไม่เปิดเผยให้ระมัดระวังเงามืดให้ระมัดระวังธุรกิจสีเทาอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้ก่อเกิดประโยชน์ในทางที่ดีกับตัวเราอย่าเอาตัวเองเข้าไปยุ่งหรือมันจะมีความลับอะไรบางอย่าง เตือนในเรื่องของการทำอะไรลับหลังหรืออะไรที่มันลับๆไม่เปิดเผยในที่นี้อาจจะหมายถึงเรื่องของชู้สาวก็ได้หรือเรื่องบางเรื่องอาจจะเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาหรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายก็ได้คนราศีเมษในเดือนนี้ทำอะไรให้รอบคอบทำอะไรให้ระมัดระวังทำอะไรให้ระวังหน้าระวังหลังให้ดีความสุขความสำเร็จสำหรับเดือนนี้มีอยู่แน่นอนแต่มันจะมากับภาระหน้าที่อะไรหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องของการแบกรับภาระของหน้าที่การงานจริงๆแล้วไม่มีปัญหาเพราะคุณจะไปเจรจาติดต่ออะไรบางอย่างให้เกิดประโยชน์ให้คุณหรือมีเกณฑ์แลกเปลี่ยนทัศนคติมีเกณฑ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรซึ่งกันและกันแล้วคุณเกิดองค์ความรู้ใหม่ๆเอามาใช้ให้ก่อเกิดประโยชน์ในหน้าที่การงานหกไม้เท้าความสำเร็จที่ได้มาอาจจะช้าหน่อยมันเป็นความสำเร็จที่มาช้าแต่มาชัวร์เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าใจร้อนคนราศีเมษเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะวู่วาม ลึกๆแล้วบางทีก็อยากกรี๊ดดังๆ เพราะเป็นคนรู้สึกว่าอารมณ์ขึ้นง่าย อารมณ์เสียง่าย ทำไมถึงต้องพูดแบบนั้น เพราะ The Devil เกี่ยวกับเรื่องของเรื่องที่เราไม่สามารถระงับสติอารมณ์ได้ อาจจะกรี๊ด อาจจะวีนแตกได้ เพราะฉะนั้นเดือนนี้เนี่ย มันจะมีใครที่ หนึ่ง นินทาว่าร้ายเราลับหลัง สอง ทำอะไรลับหลัง สาม อาจจะมีคนที่มาจุกจิกกวนใจแล้วทำให้เรารู้สึกหงุดหงิด ระมัดระวังในเรื่องของการอาละวาดเหวี่ยงวีน ไม่ได้ทะเลาะกับใครนะ แต่อยู่ดีๆก็ปรี๊ดแตกประหลอดแตก เพราะมันมีคนมาทำให้คุณรู้สึกว่าหงุดหงิดหรืออารมณ์เสียหรือจะทำให้คุณรู้สึกว่าฉันจะไม่ทนอีกต่อไป ฉันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย ให้ระมัดระวังให้ดี ส่วนในเรื่องของการงานใครที่คาดหวังในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายจะมีเกณฑ์ไปในทิศทางที่ดี อัศวินขี่ม้า หกไม้เท้าเนี่ย คือการได้รับการยอมรับ เกิดความศรัทธา เกิดความน่าเชื่อถือ คุณจะเป็นที่ยอมรับทั้งเจ้านายลูกน้องบริวารและเพื่อนร่วมงาน เพราะฉะนั้นเนี่ย หนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน ขอให้มุ่งมั่น ขอให้ขยัน ขอให้ตั้งใจ สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนอกจากการถูกแทงข้างหลัง หรือการที่มีคนทำอะไรลับหลังคุณเนี่ย คุณจะต้องระมัดระวังคนที่เขาค่อนข้างที่จะมาเอารัดเอาเปรียบกับคุณ อันเนี้ยอย่า อย่านะ มันจะมีประเภทที่เห็นแก่ตัวเข้ามา แล้วคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอะ แล้วมันจะมีอีพวกปากหวานก้นเปรี้ยวเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องฉลาดรู้เท่าทันคน แล้วก็การพูดตรงพูดแรงจริงๆไม่ได้ช่วยอะไร การที่เรารู้จักฉลาด รู้จักการใส่หน้ากาก ตลบตะแลงพลิกแพลงสถานการณ์ หรือถ้าพูดเป็นภาษาหยาบคาย อยู่ให้ได้อยู่ให้เป็น หรือตอแหลให้เก่ง ใครที่มันตอแหลใส่เรา มันใส่หน้ากากใส่เรา เราก็ใส่หน้ากากกลับคืนไปแค่นั้นจบ ทางที่ดีไม่มีปัญหาสบายใจที่สุด ส่วนคนที่หากินกับคำพูด ส่วนคนที่หากินกับการใช้ปาก จะมีเกณฑ์การพูดการติดต่อการเจรจาในทางที่ดีที่เป็นผลประโยชน์ นายหน้าค้าขายหรือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วประกอบอาชีพที่เกี่ยวกับการใช้ปากจะประสบความสำเร็จ อาจจะมีลูกค้าเก่าๆ ลูกค้าใหม่ๆเข้ามา หรือพวกนายหน้าค้าอสังหาริมทรัพย์ ทรัพย์สินที่ดินสิบเหรียญเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ คนที่เกี่ยวกับคำพูดนายหน้าโดดเด่น ในเดือนนี้อาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนมีสีหรือคนมียศมีตำแหน่งหรือพี่ผู้มีอิทธิพล ก็ดูเอาคนที่มันไว้ใจได้ก็แล้วกันเนาะ ส่วนในเรื่องของการเงินสัปดาห์นี้เดือนนี้เนี่ยแฮปปี้มีความสุข หลายๆคนอาจจะได้เงินก้อนอาจจะได้เงินเก็บหรือบางคนอาจจะได้เงินกู้ ยื่นกู้กู้ผ่านสำเร็จสมหวังดังใจจะกู้ซื้อบ้านจะกู้ซื้อรถ จะกู้ที่ดินจะกู้ซื้ออะไรใดๆเนี่ยสำเร็จสมหวังดังใจ หรือบางคนเนี่ยสิบเหรียญอาจจะเกี่ยวข้องกับรายได้หรือทรัพย์สมบัติที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวหรือได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากคนในครอบครัว สิ่งหนึ่งที่ต้องเตือนกันก็คือความลุ่มหลงมัวเมา โลภมากลาภหายการพนันทุกชนิดการพนันทุกรูปแบบ อาจจะทำให้คุณเสียทรัพย์เสียสินได้ งานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาจริงๆทำได้ แต่ก็อย่าให้มันลุ่มหลงมัวเมามากเกินไป แล้วก็อย่าไว้ใจใครมากในช่วงนี้ในเรื่องของการเอาเงินไปลงทุนกับพวกธุรกิจสีเทา หวยใต้ดินจริงๆเล่นได้แต่อย่าเล่นเยอะ แต่การพนันทุกรูปแบบอย่างอื่นหรือบ่อนต่างๆ อันนี้หมดเนื้อหมดตัว อันนี้ต้องระมัดระวังให้ดี แล้วอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของนักแสดง หรือวงการมายาช่างแต่งหน้าทำผมต่างๆ หรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนประสบความสำเร็จดี ให้เงินให้ทองให้ลาภให้คุณ บางคนได้แฟนที่มีฐานะดี บางคนได้แฟนเป็นเศรษฐี ได้แฟนรวย เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความสุขสบาย ใครที่คาดหวังรอคอยเงินอะไรต่างๆเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่ในเรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่ไม่ค่อยแฮปปี้ มีเรื่องของเรื่องของการผิดศีลธรรม The Devil คือเรื่องของการผิดศีลธรรม มีเรื่องของการทำอะไรลับหลังหรือมีชู้มีกิ๊ก มันจะมีเกณฑ์ว่าแฟนของคุณหรือตัวของคุณต่างคนต่างมีความลับต่อกัน ใครแอบมีชู้ ใครแอบซ่อนกิ๊กให้ระมัดระวัง มันเป็นเรื่องของการผิดศีลข้อที่สาม มันอาจจะไม่ใช่ว่าเป็นการมีเมียน้อย แต่มันเป็นการแอบไปมีเซ็กส์หรือการแอบไปมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่น เพราะว่า The Devil มันเป็นความใคร่ มันเป็นความปรารถนา มันอาจจะไม่ใช่ความรัก ส่วนในกรณีคนที่ยังโสด คนยังโสดเนี่ยให้ดูดีๆ คนที่เข้ามาในชีวิตคุณตอนนี้มีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า หรือมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วไหม บางคนเนี่ยโดนเขาหลอก หลอกว่าไม่มีผัว หลอกว่าไม่มีเมีย หลอกว่าไม่มีใคร The Devil ระมัดระวังเนี่ย มันจะหน้ามืดตามัว มันเป็นความลุ่มหลง หลงคารม หลงเสน่ห์ หลงอะไรไม่รู้ แล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ย ถึงเวลานั้นน่ะ ต่อให้เป็นผัวเขา ต่อให้เป็นเมียใคร ฉันก็ไม่ได้ใส่ใจมากมาย แต่ฉันรักไปแล้ว ฉันหลงไปแล้ว ส้มมักจะบอกคนราศีมีนนะ เออ ราศีเมษนะ ขอโทษค่ะ บอกคนราศีเมษนะ ถามตัวเองดีๆนะ ว่ามันเป็นความรักนะ ไม่ใช่ความลุ่มหลง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันเป็นความหลงทุกอย่างพังทันที The Devil เนี่ยมันเป็นโซ่คล้องคอระหว่างชายกับหญิงนะเข้าไปพัวพันกับตรงนั้นแล้วท้ายที่สุดคนที่ทุกข์เนี่ยมันก็คือตัวเรา อย่าเอาน้ำมันไปดับไฟ มันรุกขึ้นมาแล้วท้ายที่สุดเราต้องรับผิดชอบนะคะ ส่วนในเรื่องของอื่นๆการ การเงินดีนะแต่อย่าเสียเงินกับเรื่องของความโลภนะแค่นั้นส่วนในเรื่องของสุขภาพอวัยวะภายในช่องท้องโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีมดลูกรังไข่อวัยวะเพศประจำเดือนส่วนผู้ชายก็ระมัดระวังเกี่ยวกับต่อมลูกหมากหรือกระเพาะปัสสาวะช่วงนี้ใครนะที่เปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆต้องระมัดระวังในเรื่องของโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์หรือให้ระมัดระวังในเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ไว้ด้วยส่วนใครที่มีแผนวางแผนในเรื่องของการผ่าตัดหรือมีเรื่องของการศัลยกรรมอะไรต่างๆในระยะนี้จริงๆทำได้ไหมทำได้นะคะส่วนในเรื่องของการทำบุญขอพรเนี่ยบูชาพระแม่กาลีเสริมดวงชะตาสักหน่อยบูชารัชกาลที่ห้าเสริมดวงสักหน่อยแล้วก็อาจจะเป็นการซื้อที่ดินถวายวัดหรืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการซ่อมการสร้างถาวรวัตถุจะเป็นโบสถ์วิหารเจดีย์โรงเรียนโรงพยาบาลซื้อที่ดินถวายวัดก็ได้แก้เคล็ดเสริมดวงนะคะอยู่ให้เป็นอยู่ให้ได้แล้วคุณจะมีชัยเหนือศัตรูเหนือหมู่มารทั้งปวงนะแล้วอย่าให้อารมณ์ร้อนอย่าให้ความหงุดหงิดมาครอบงำมันจะทำให้คุณเสียการเสียงานตอแหลมาก็ตอแหลกลับไม่โกงแค่นั้นนะก็ฝากไว้ให้เป็นคำแนะนำให้เป็นแนวทางสำหรับคนราศีเมษสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ฝากกดแชร์คลิปนี้ด้วยฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยขอบพระคุณชาวราศีเมษเป็นอย่างสูงใครที่ยังไม่เชื่อก็ลองเปิดใจดูสักหน่อยนะก็เป็นกำลังใจให้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ